I can't seem to look away.
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ ตรงกับวันเสาร์เนาะ ในเดือนพฤษภาคม ครับ วันที่ 15 พฤษภา ครับ 64 ก็ จะทำการ เตรียม หว่านเมล็ดพันธุ์ นะครับ โดยทั่วไปก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ณรงค์ศักดิ์ฟาร์ม ปีนี้ก็เป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับ2 ปีนะครับ2 ปี ก็จะถึงคราวที่ จะได้ทำกล้าข้าวนะครับก็เลยว่า พามาดูเมล็ดพันธุ์ที่เราทำการเก็บนะครับ ก่อนหน้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้ก็คือ พอเราเก็บเกี่ยวได้เราก็จะนำมาใส่ถุงปุ๋ย นะครับไว้ ก็ปรากฏว่าเราพบ นะครับในการทำปีที่แล้วเนี่ยมี ศัตรูของข้าว จำนวนมากเลยครับก็คือ ที่บ้านเนาะเรียกมอดนะครับมอดกินข้าวเดี๋ยววันนี้คาดว่าน่าจะเจอตัวของมอดเดี๋ยวยังไงจะพามาดูนี่เห็นไหม ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ตัวดำๆนี่เห็นไหมยังวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย ครับ มันก็ยังมีอยู่ นี่คือเป็นศัตรูลักษณะของความเสียหายเห็นไหมมี2ตัวครับ นี่3ตัวอีกนี่ตรงนี้ด้วยตรงมุมด้วย ลักษณะของความเสียหายก็คือ จะมีรอยเจาะ ตรงเมล็ดข้าวเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับแล้วก็ จะทำให้ข้าวนั้น ไม่งอกนี่เห็นไหมครับ นี่ จะมีรู รอบนี้หลังจากที่เก็บแล้วก็คือมีศัตรูตัวนี้เข้ามาได้ ก็เนื่องด้วย การซีลของถุงนั้นเป็นรูนะครับไม่แน่นพอ อันนี้ก็คือเจอปัญหาอยู่นะครับ เป็นเครื่องซีลราคาถูกเนาะ แต่ก็ ดูแล้วยังมีผลดีกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่ก็คือ โดนทำร้ายมากเลยโดนทำลายไปมาก นะครับอันนี้ก็มีอยู่นะครับ เนื่องจากปริมาณของเขาไม่เยอะเพียงพอนะครับช่องที่จะเข้าได้มีเพียงช่องเล็กๆเท่านั้น นะครับก็คือแค่ รอบด้านอย่างนี้ไม่สามารถเข้าได้อันนี้คือมาตามระบบของเขาเนี่ยเข้าไม่ได้ แต่ตัวที่ผ่านกระบวนการซีลของเราคือตรงนี้ นะครับก็เลยเกิดรอยรั่ว เดี๋ยวมาดูนิดนึงมันรั่วตรงไหน แค่รอยรั่วเล็กๆก็เข้าได้ครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนมีไหม นี่เห็นไหมเล็กๆนี่ครับรูเล็กๆแค่นี้เอง เข้ามาได้ เล็กๆเลย นี่รูเล็กๆแค่นี้เองครับโอ้โห มีความสามารถ ก็กะว่าหลีกเลี่ยงแล้วนะก็ยังไม่วายที่จะเจอได้ครับ โอ้แค่รูเล็กๆแค่นี้เอง เมื่อรูเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่ให้ดูไปเนาะ เล็กๆขนาดซีลแล้วนะ ก็ยังพบศัตรูได้ นี่มาดูถุงนี้ดูใหญ่เลย เยอะเลยครับเห็นไหม นี่แหละครับคือแมลงศัตรูพืชที่ ทำลายเมล็ดพันธุ์ข้าว เนื่องจากว่าข้าวของเราไม่ได้เคลือบ สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เขาทำขายเขาจะเคลือบ สาร ป้องกัน แมลงพวกนี้นะครับไม่ให้ กิน นะครับ ตัวเมล็ดพันธุ์ข้าวของเราซึ่งก็ ถ้ากินเสร็จก็จะเกิดความเสียหายได้เห็นไหมเมล็ดพันธุ์บางตัวโดนกินถ้า ตัวโดนกินเดี๋ยวผมหาดูตรงนี้ผมแกะมาดูแต่ก็มีบ้างนะครับแต่ก็ปริมาณน้อยเนี่ยมาดู เวลา ตัวที่เขากินเสร็จปุ๊บนี่ ก็จะเป็นผงขาวๆนี่กินเยอะอยู่เหมือนกัน บางถุงก็มีไม่มากแต่ผมชั่งไว้5กิโลพอมาชั่งรอบนี้อีกก็ยังเป็น5กิโลอยู่ นี่คือเขานี่แหละคือ ผลงานของเขาละ นะครับก็คือจะเป็นเมล็ดลีบแล้วนะครับใช้ไม่ได้ผล ปริมาณบอกว่า ได้แต่ว่าเวลาเราไป ลง ในทำกล้าข้าวก็ไอ้พวกนี้ก็คือเกิดไม่ได้ ผมพยายามจะใช้ พัดลมในการเป่าอีกรอบนึงแต่ก็ดูแล้วก็ พัดลมกำลังไม่ถึงนะครับก็เป่าไม่ได้ ก็เลย ต้องแช่รวมกันไปเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำ แช่ลง ในน้ำนะครับ ก็วันนี้กับคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าจึงจะยกขึ้น แล้วก็ อยู่บนพื้น รักษาความชื้นอยู่อีก2 คืนก็พร้อมที่จะทำกล้าข้าวได้นะครับก็คือหว่านเนื่องจากตัวเมล็ดข้าวก็จะออกรากเนาะ วันนี้พามาดูก็คือขนาดเราทำอย่างนี้ก็ยังเจอ ความเสียหายอยู่นี่เลยเขาเลยครับเนี่ย โอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยไม่เห็นตัวตนนะคราวนี้ยังได้รู้ปัญหา การแก้ปัญหาเนี่ยเราจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อเราพบปัญหาครับแล้วเราก็แก้มัน นะครับแก้ไปเรื่อยๆครับ นี่โอ้โหนี่ดูลักษณะของเขา ไอ้พวกนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษ จะงอยปากของเขาเนี่ยแหละตัวกิน มีลักษณะเหมือนงวงช้างเนี่ย เนาะ อ้วนหมดทุกตัวเลยนะเพราะว่าข้าวคุณภาพคัดมา2 ปีแล้วเต็มเมล็ด จะไม่มีเมล็ดดำเลย เห็นไหมครับ กระบวนการจัดเก็บของเราเก็บทีละรวงเลยครับ อย่างปี ที่จะกำลังจะทำนี้ก็คาดว่า ข้าวก็จะสวยงามครับ ก็มีโดนนะ โดนอยู่แต่ว่าผมเช็คน้ำหนักแล้ว ก็ยังเป็น5 กิโลอยู่นะครับ ก็เท่ากับว่า ถึงกินมีปริมาณมากแต่ตัวมันเล็กเนาะกินได้ไม่เยอะหรอก <laughs> ถ้าให้ดีก็ไม่สมควรนะ ก็พามาดูการ เก็บวิธีแบบใหม่แบบเดิมเราเก็บใส่ถุงปุ๋ยอย่างนี้แล้วก็มัดปากเลยด้วยวิถีชาวบ้านเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ในความเป็นจริงแล้ว เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราจะเตรียมใช้งานในปีต่อไปเนี่ย ควรได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีครับ นะครับคือเกษตรกรจะประมาทตรงนี้ไม่ได้เลยครับ พอทำไปเสร็จอยากได้ผลผลิตที่สวยงามเนี่ยถ้าเราไม่ ดูแลตรงนี้นี่ก็ ความเสียหายเกิดได้มากนะครับ ของผมจะลดทอนน้อยลงไป พอสมควรเหตุเพราะว่าเราทำกล้าข้าวนะครับไม่ใช่นำไปหว่านเลยถ้านำไปหว่านในแปลงนาเนี่ยท่านก็นึกภาพดูครับ เมล็ดพันธุ์ที่ โดนศัตรูทำร้ายเนี่ย ไอตัวมอดเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ก็พอหว่านไปเสร็จนึกว่าข้าวตัวเองมีที่ไหนได้ กลายเป็นหว่าน เมล็ดพันธุ์ที่ เป็นเมล็ดพันธุ์เปล่าเนาะคือมันโดนมันกินไปแล้ว แต่ถ้ากล้าข้าวเนี่ยตัวไหนที่โดนกินคือเขาจะไม่งอกเพราะนั้น เวลาการทำนาดำเนี่ยจะถอนเฉพาะตัวที่มีต้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่งอกมันก็ไม่งอกอยู่แล้ว ก็ความเสี่ยงก็ลดน้อยถอยลงครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ รับฟังก็นำปัญหาเล็กๆน้อยๆมา ให้ท่านผู้ชมทราบ ก็หวังใจว่าเกษตรกรจะรู้วิธี แล้วก็หาวิธีป้องกัน นะครับเพื่อไม่ให้เมล็ดพันธุ์เสียหาย ขอบคุณมากครับพบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ